ฝนตกรินรินหอมหินหินกลิ่นอายฝน จากบ้านนามา3 วัน สิเป็นจังใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมา ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไผ่ผักติ้วกุดจี ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ สบายดีพี่น้อง สบายดี ตอนเช้าๆ พบพ้อกับเจ้ศรีคนโกไฮโซปนทุกข์คือเก่าพี่น้องเอ้ย ข้าวสิเบิดกินอยู่แล้วยังมีหน้าคึดอยากเปพ่อซายอยู่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ พบพ้อกับตอนเช้ามื้อนี้ก็ยังอยู่คฤหาสน์ลุงอ้วนนี่แหละพี่น้อง 3 มื้อแล้วบ่ได้ลง ว่าสิลงแต่มื้อวานแล้ว แต่ก็ไปกับหัวหน้ามื้อวานนี่ก็ล้อลองล้อลอง แล้วก็ยังบ่ทันได้ลง ว่าสิลงกับ 4 โมงพอดี ฝนตก ลงบ่ได้ทางเปื้อน แต่มื้อนี้น่ะเปื้อนก็สิบืนลงค่ะ ลุงอ้วนเพิ่นกับเจ้ล้านเพิ่นก็ลงฮั้วลงสวนคือเก่าแหละพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิมาเกือเป็ดเกือไก่อยู่แถวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น ไปอำลาเพิ่นซะก่อน เสียงวอนๆ เสียงวอนๆ ลุงอ้วนจะมาเกือไก่แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งไก่เพิ่นหลายปานใด เดี๋ยวมันสิไปตื่นเจ้ศรีอีกบ่คะ มันสิตื่นผู้ข้านี่แหล้ว ผู้ข้าคนงามนี่บ่แม่นนกยูง <laughs> สิเอิ้นหรือสิไล่มันสิวะ ลุงอ้วนกำลังมาเกือไก่พี่น้อง ลุงอ้วนกับเจ๊ล้าน เจ๊ล้านทำอะไรก็หาเห็บหาหอนไป สบายดีลุงอ้วน ตอนเช้าๆ ค่ะ
สบายดี สบายดี
วันนี้ก็จะได้ลาแล้วล่ะค่ะ จะกลับบ้านกลับช่องแล้ว ฝนตกจะลงไปหาใส่ปุ๋ยใส่เปย
ไก่
เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ เอ้า มันย่านข่อยบ่ <laughs> เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ลุงอ้วนนะ ก็สิเหลือ มันมาบ่เบิดเนาะลุงอ้วน
บ่แล้ว
พูดมันมา มันย่านข่อย
ผู้ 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 ผู้มาแล้วผู้ ผู้เซเซ ผู้ทางหลัง
มาน่ะแม่ ชุเจ้าสิย่านข่อยเฮ็ดหยัง
ของอีหล่าน่ะแฮงบ่มา
สายยายล้านน่ะมาเบิ่งดูไก่เจ้าน่ะมีจักโต บ่แม่นมันตกค้อนตายแล้วบ่
บ่ ยังอยู่
ยังอยู่บ่
มันบ่ได้มาเด้อเฮ้ย
ย่านเฮ้ย
ย่านพยานก็ไก่กับไก่บ้านนอก
<laughs> ไก่บ่อยากเข้ากล้องวะ
ไก่พยานกับตก
นี่สีตัวขาเลิง ไก่ผู้ขาเลิงอะไร
พี่มาพี่
มันก็ย่านซ้ำคือกันเนาะ
กะย่านเนาะ ไก่กับบ่ย่านคน สิย่านอีหยัง มันย่านสุนก ย่านสุนกยูงนี่บ่
สงสัยมันย่านคือแล้วบ่อยากคือแล้ว ทรงมันคือแล้วนี่มันก็ย่านนะ ดูดิ มันบ่มาใกล้ขนาดนั้น
แฮงกะตื่นแฮงกะว่องเพราะว่า
เออ
อากาศตอนเช้าๆ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย ฝนตกเบิดคืน
เออน่า
ไก่ เอ้า มานะแม่นางอะนะกะ มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องนะแม่ สิเมือปลาเลยได้ เออ จักมื้ออีกจังสิได้ขึ้นมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแล้วกะสองมื้อสามมื้อหาสิได้ขึ้นมา สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง มาพบกับมิสแกรนด์
บักม่วง <laughs> แล้วก็สิพาไปเบิ่งอัน เป็นแปลงผักเพิ่นพี่น้อง เพิ่นใส่อันท่อระบายออก คือว่าน้ำขังมันอั้นอยู่ประจักษ์หญิง
จังว่า
ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก เมื่อคืนฟ้าแตก
เจซี
โดย
จะฮู้บ่ไก่นี่
ว่า
บัดนี้ข้อยบ่ได้ขาย
เอาไว้จะไว้เลี้ยงสุก
ไว้ถ่าลูกชายข้อยมาแต่เมืองนอก
ได้
แล้วก็ลูกชายที่เมืองนอกก็สิพาทำขวัญให้ลูกชาย
คือว่าขึ้นมาดูๆ นี่ยังบ่ทันได้กินต้มไก่ลุงอ้วนได้เลยพี่น้อง มามื้อหน้านี่เพิ่นสิบ่ขายสู่กินนะบ่
ถ้าลูกชายขับมาฉันจะพาให้กิน
จ้า ปะ ลงไปเบิ่งสวนบ่บัดนี้
ไก่เพิ่นเข้ามาสองตัว
เออ ไก่นางล้านนะพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อยู่กับตกค้อนตายก็มีเด้อ
สามโต
แต่ยังหลายอยู่เนาะ กำลังขึ้นมา นี่แม่ไข่นำบ่
ไข่กับไข่
แม่แต่ไข่อยู่แก่สวน
ไปลุงอ้วนพาไปส้มแน่ น้องปูน้องปลา
ฮะ
น้องปูน้องปลาบัดนี้ ส้มหัวส้มสวน น้องนี่ก็มีจักน้องทั้งเบิด
ทั้งเบิดนี่นะ
โดย
มีแปดน้อง
แปดน้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีปูมีปลานะคะ
มีปลา
มาแวะมาส้มมาพักกับลุงอ้วน
มาแวะมาส้มมาเยี่ยมมายามพ่อใหญ่ก็มาโลด
มีทั้งปูทั้งปลาเด้อ
มากินปูกินปลา
แต่ปัญหาไผสิลงเอาเท่านั้น
ไผสิลงเอาเท่านั้นแหละ
ไอ้เจ้ล้านว่าเป็นผู้ตึกแห
เป็นผู้ลง
บรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศเย็นเย็นพี่น้อง ฝนตก เจ้ซีก็สิได้ลงบ้านมื้อนี้ โอ้ย ขี้งอหนทางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายหนทางกัน แต่บ้านลุงอ้วนลงให้เบิ่งอยู่
เออ
เพราะว่าหนทางมีแต่ขี้ตม นี่ก็หนองหนึ่งเนาะ
มีอยู่แปดหนอง
มีแต่หนองใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย
มีแต่หนองใหญ่
ทางนี้ก็หนองหนึ่ง แต่ว่าทางนี้มันหญ้าแล้งมันและน้ำมันอยากแห้งเนาะ
ๆ มาเยี่ยมมาชมได้นะพ่อใหญ่ แต่ว่าบ่มีเงินบ่มีคำ แต่น้ำใจพ่อใหญ่นั้น
มีนะคะ
มีนะคะ
เชิญเด้อค่ะ
ใครมาเยี่ยมมายามกินปูกินปลาก็กินได้ แต่ลงเอาเอง หอยก็ได้
หอยก็มีเนอะ
ซิวก็ได้
โดย
มีกุ้งมีหอยบ่ได้ซื้อ
แต่ว่าลงไปเอาเอง <laughs> กินฟรีค่ะ
แต่ว่าลงไปเอาเอง
ว่า มื้อน่ะก็ไปเยื้องกับ อุ้ย ปลาน่ะหลาย แต่ว่ามันเอาบ่ได้ หมาไล่เบิด
คันไปอยากกินปลาค่อนี่มากลางคืนลงไปหาเยื้องเอา
ไปเบิ่งสวนนำเพิ่นบัดนี้
หนองนี่ปลาก็หลายนะ
โอ้
ตัดลักข้ามก่อน
ข้ามไหนอีกแล้วเฮ้ย
หัวล่ม
อ้าว
เอาไม้ร้อน ข้ามมันบ่แม่นลักงาม
จ้ะ แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆ หน้าเหมือนแขก ตากลมผมยาว ผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆ ความสูงความยาว 180 พอดี หุ่นบางร่างเพรียวรองช่อง ใส่เส้นทอง 10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี 25 พอดี อายุพอประมาณ พี่น้องนี่ล่ะ แปลงผักเพิ่นกะที่เพิ่นเฮ็ดคันคูไว้แบบนี้นะ แล้วเพิ่นกะใส่อัน ใส่ละท่อ PVC ระบายไว้นะ เพื่อให้น้ำมันไหลออกนะจ้า แล้วกะเพิ่นสิเอาอันผ้านี่มาปิดอันคันมันนะ บ่ให้มันอันเจือนนะพี่น้องเอ๋ย นางว่าของนางนี่สิเลิศแน่นะคะ แปลงผักนางกะ
เลิศแต่ปฐพี
แม่น
คนก็สวย นางผักก็งาม
แต่ของลุงอ้วนนี้สบายๆ คุณบอกแกบอก เออ ยังไงก็ได้
อะไรก็ได้
<laughs>
สมกับคนเฒ่านะจ๊ะ
ขอให้ได้ขายผักหมดนะลุงอ้วน
ก็พอ ใส่บทก็เคย
ไปเบิ่ง เออ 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 วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพอง บรรยากาศทำให้สองต่อสอง สบตายืนมอง เขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเข้ามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน อันนี้ก็จะเป็นของลุงอ้วนนะคะ แต่ผักเรากำลังงามขึ้นอยู่เด้ เห็นแม่พ่อเขาก็บอกสงสาร เขามีการงานอยู่ที่ กทม. ว้าย เหยียบหนานผักจังเลยลุงอ้วน นี่ทางนี้ก็สิเป็นหนองอีกนะพี่น้องเอ๋ย ทั้งหมดแปดหนองนะคะ แต่ว่าขึ้นไปอีกทางพุ้นก็สิเป็นสวนหลานเพิ่น แต่บ่ได้ขึ้นไปอันนั้นให้เบิ่งจักเทื่อพี่น้อง บ่ได้เคยย่างขึ้น ค่อยย่างขึ้นจักเทื่อ ความเร็วเจ้าสิมาขอตั้งหลายเทื่อ ความเร็วเจ้าสิมาขอตั้งหลายเทื่อ ซุมพ่อแม่ผู้เชื่อกะวางเนื้อเชื่อใจ จนว่าได้เข้ามาเที่ยวงานใหม่ ความวางตัววางใจ ปล่อยเขาลวงเลิง เขาชมเล่นในโฮเต็ลแต่หัวค่ำ เขาชมเล่นในโฮเต็ลแต่หัวค่ำ ถืกเขาทำปนปี เดี๋ยวนี้ผ่านกาย จนว่าได้เวลาล่วงตี 3 ใกล้ฮอดยามสิมานอน ก็บ่จรมาเอิ้น บรรยากาศตอนเช้าก็สิอารมณ์ดีแน่นะคะ เดี๋ยวรอลุงอ้วนมา เจ้ล้านไปตัดไม้อยู่ นั่งจบยุงรุ่งเช้าจนตี 5 ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกเพลิน แฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืน ตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง 6 โมงตรง แล้วลุงอ้วนจะเฮ็ดอิหยังต่อเนี่ย
ฉันจะลกหญ้าพรวน
เออ เพิ่นสิมาถอนหญ้าพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เจ้ศรีก็สิมาถ่ายคลิปเพิ่นแล้วก็สิได้กลับลงแล้วล่ะ สองมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกส่งเขา <laughs> แล้วก็สิลงไปเบิ่งข้าวน้ำซ้ำปลาว่าเป็นจั่งใด พ่อหว่านปุ๋ยแล้วบ่ น้อยหญ้าสิขึ้น หว่านปุ๋ยแล้วก็ให้หญ้าขึ้นแข่งกันกับข้าวแล้วบัดนี้พี่อ้วน เจ้ล้านก็จะไปทางใดเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิ 7 โมงเลยแหละพี่น้อง ถ้าแบบว่าอยากให้หนทางมันอันนั้นแน่ เพราะว่ามันเละ ทางบ้านลงบ้านนี่ก็ประมาณ 25 กิโลก็ โอ้ย หาสิฮอด
คนบ่เฮ้ย
ว่า
ตัวประทายกินข้าวก่อนบ่
บ่เป็นหยังลุงอ้วน เดี๋ยวจะลงไปกินที่บ้านพุ้นละ
เออ
3 วันแล้วก็จะได้อำลาแล้วนะพี่ลุง โอ้ย พี่อ้วน <laughs> ลุงอ้วน ขอบคุณสำหรับที่พักพิงค่ะ สำหรับที่พักพิง 3 วัน
ไม่เป็นไร มื้อวันหน้ามาได้
เจ้า เดี๋ยวสิขึ้นมาหาใหม่ ลงไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการก็คันได้ขึ้นมาแล้วก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ไปลาเจ้ล้านซะก่อน จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซา จนหลงห้องสาวน้ำพองคนซา น้ำตาไหลอาบหน้า คอยท่าผู้บ่าวรวย ไผสิช่วยออกค่าโดยสาร สาวน้ำพองมางานล่วงวันเลยไป อ้ายไทยคุ้มสิสุมกันเว้าโฮ มานำหลานผู้โก้สิโสถิ่มซ้ำแมว เห็นหุงแล้วน้ำ เอา <laughs> ลง ลง <laughs> สิเมื่อละใด
เขาก็สิไปค่ำหัวเขาสิล่มแล้ว
ค่ะ ฉันจะกลับบ้านแล้วนะ
จ้า
โชคดี
โชคดีจ้า
ขอให้ฉันเดินทางปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
ขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย ขอไปขอมาทางปริเปเปวัดเจ้านา
จ้า ไม่ได้ทางลาดถนนลาดยางเหมือนบ้านเธอ
แม่น
ค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ว่างๆ จะขึ้นมาใหม่นะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง
จ้า สบายดี
เจ้ศรีก็สิกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ย ขึ้นง้อหนทางนี่แหละ ไปไสมาไสก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ยากนำถนนหนทางบ้านผู้ข้าเนี่ย เกิดอีก 10 ชาติก็สิได้ทางดีคือบ้านคือเมืองหมู่บ่บุ จ่มฮักสิแตกอีหยังบ่สิวะ <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ศรี เจ้ล้าน ลุงอ้วนนะคะ ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็สิเมือบ้านอีกละค่ะ แจนแวน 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 ไปแล้วค่ะ